ครับผมเจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดับรันสารคามครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็ฝึกซ้อมเรื่อยๆครับ
อืมก็ซ้อมปกติแล้วจริง
ใช่ครับ
ๆ เรามีรายการอยู่วันที่
สิบสี่ครับ
สิบสี่ก็ยกคู่กันเลยเหรอ
ใช่ครับ
เราก็ต่อยกับเจ้าเสียงเทนจิ๋วนี่นะ
ใช่
อ๋อต่อยวันที่สิบสี่ก็เลยยกมาวันนี้
ครับผม
ก็เลยไม่มีปัญหานะ
ครับ
อืมเราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายน้ำจิ้มดับดันครับ
ก็อยู่ที่ดับหลานที่สารคามเลยอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมแล้วมั้ง
ใช่ครับ ก็มีเพชรรุ่งแก่นนคร
ก็คือพวกพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันอ่า
ก็ ครับพี่ๆครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบเก้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
สี่สิบเอ้หกสิบ
เออ
ห้าครับ
อืมเราเป็นมวยสไตล์
มวยมวยหมัดครับ
อืมวันนี้เลยต้องมาเจอแต่นินจิ๋ว
ครับ
และได้ดูยังเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหน
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
ยังไม่ทันได้ดูเลย เรารู้ตัวกี่วันเนี่ยที่เขาแจ้งไป
รู้เมื่อคืนครับ
เมื่อคืนนี้ก็เลยตีรถมาเลย
ใช่ครับ
อืม แล้ววันนี้เลยต้องมาต่อยที่ร้อยสี่ห้าเนาะ
ครับผม
แล้ววันนี้มาเจอเขาเนี่ยเดี๋ยวเราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามสไตล์ครับ
ก็ต่อยตามสไตล์ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูว่าเขาเป็นมวยแบบไหนเนาะเราร้อยสี่ห้านี่เมื่อกี้ลองสอบแต่ช่างยัง
ครับผม สอบแล้วครับ
เป็นไงเกินหรือขาด
ขาดเยอะเลยครับ
มาขาดเลยเลย ก็คือจริงๆเราต่อยอยู่เวทร้อย
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบวันนี้ก็เลยมาขาด แต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ใช่ครับ ไม่มีครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ร้อยครับ เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์สมบูรณ์แข็งแรงนะ
สมบูรณ์ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาชนะกับค่ายเหมือนเดิม
ครับ
ไฟต์นี้ได้คุมไหมหรือปล่อยเลย
ปล่อยครับ
อ่า ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
หกสิบเจ็ดสิบไปครับ
เราคนจังหวัด
โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อยอ่ะ
ครับฝากพี่น้องชาวโคราชเป็นกำลังใจให้เจมส์ศักดิ์น้ำจิ้มดาบรันสารคามด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนถึงจะรู้ตัวเมื่อคืน
เต็มที่แน่นอน
แต่มีรายการอยู่วันที่สิบสี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่วันนี้เต็มที่แน่นอนอ่ะขอให้น้องโชคดีครับ
เต็มที่ครับ
นะครับ ผมผมเรียนจูที่เก้าเก้า
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ก็มาแทนครับซ้อมได้สองอาทิตย์ครับ
เอามาแทะ ก็ซ้อมอยู่ปกติอยู่แล้ว แล้วเรารู้ตัวกี่วันเขาแจ้งไป
เมื่อวานนะครับ
เมื่อวานนี้เอง เรามีรายการอยู่ไหม
ไม่มีครับ
ยังไม่มีด้วย พอดีเขาโทรไป วันนี้มาเข้าเวรแทนหน่อย
ครับผม
โอเคก็พร้อมมาเลย
ครับผม
แล้วก็ซ้อมอยู่ที่ที่เด็กเก้าเก้าอยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
อืม แล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้ป้องซ้อมเรา
ก็พวกพี่นะครับ
พวกพี่ๆในค่ายช่วยกัน ตอนนี้จิ๋วอายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสอง
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบแปดครับ
เราเป็นมวยสไตล์เลยครับ
เมื่อขอครับ
แล้ววันนี้เราเลยต้องมาเจอกับเจมส์ศักดิ์เนาะ เคยต่อยเขาไหม
ไม่ครับ
ยังไม่เคยเลย อันนี้คือครั้งแรกเลย และได้ทันดูยังเขาเป็นมวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษายัง
ยังไม่ได้ศึกษาครับเพราะรู้ตัวเมื่อวาน
ยังไม่ได้ยังไม่ อืมพอยังไม่ได้ทันดูเลย แล้วเดี๋ยวค่อยกลับไปดูเนาะ แล้ววันนี้เราเจอเขาเนี่ยเราจะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ตามเรื่อยๆของผมครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราไปก่อน เดี๋ยวมีอะไรค่อยแก้ไขวุ้เข้าบนเวทีทีหนึ่งล่าสุดเลยจิ๋วต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับ
หลังสิตวันนั้นต่อยกับ
อินทรีดำครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้ครับแพ้น็อกยกสองครับ
พลาดแพ้คะแนน อ๋อพลาดโดนอะไรลูกวันนั้น
โดนเตะขา
อ๋อเลยหล่นเลย วันนั้นต่อยอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบวันนี้เลยต้องปล่อยมาต่อยร้อยสี่ห้าเนาะเมื่อกี้สอบหนักยัง
สอบครับ
เป็นไงเกินหรือขาด
เกินอยู่
อยู่กันอยู่ว่าอะไร
เกินอยู่สองสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด
สองปอนด์ได้ ก็คือมาวิ่งเอาหน่อย แล้วไงเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้ ประมาณ
ก็ แปดสิบได้ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พอมาแจ้งเกิดเปล่า
ครับผม
อ่าพอชนะกับใครเนาะไฟต์นี้ได้คุมไหมหรือปล่อยไปเลย
ปล่อยมาเลย
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
อะไรครับ
เราต่อยมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่แล้วตอนนี้หลัก
ประมาณห้าสิบได้ครับ
เราคนจังหวัด
โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝากพี่น้องชาวโคราชช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจครับวันนี้ทำเต็มที่ครับ
วันนี้ ก็มาแทงกันเต็มที่นะเอาวันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับผม